ร้านนี้ชื่อร้านว่า SMOKED JOINT เป็นร้านของเชฟแพม ซึ่งสาขานี้ที่ผมมาเนี่ยเขาจะอยู่ Emquartier ชั้น B ครับโซน Food Hall ที่เขาจะนำวัตถุดิบต่างๆ มา smoke รมควัน ไม่ว่าจะเป็นเนื้อแองกัส brisket ครับรมควัน สิบสี่ ชั่วโมง ซี่โครงบาร์บีคิวรมควัน แปด ชั่วโมง ไก่รมควันมากกว่า หก ชั่วโมง และยังมีอีกหลายเมนูที่น่ากินจะเป็นยังไงก็ไปดูกันได้เลยครับ
มาทุกคนเรามาดูเมนูกันว่ามีอะไรกันบ้างเซตที่ผมสั่งเนี่ยเป็นเซต Super Value Smoke Set ครับในเซตเนี่ยเขาก็จะมีไก่ลมควันมา หก ชั่วโมงครับผมซี่โครงหมูลมควัน แปด ชั่วโมง
เนื้อแองกัส brisket ครับรมควัน สิบสี่ ชั่วโมง
ซึ่งในเซตเนี่ยเขาก็จะมีเพิ่มมาเป็นขนมปังย่างเนยสลัดแตงกวากับหอมแดงดองถั่วอบเนื้อรมควันปิดท้ายด้วยสลัดโยเกิร์ตข้าวโพดบอกเลยเซตนี้โคตรน่ากินทุกคนเซตนี้ครับผมเป็นเบอร์เกอร์ไก่รมควันครับในเซตเนี่ยเขาจะมีเบอร์เกอร์มีโค้กแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายมาให้นะครับส่วนนี้ครับอันนี้จะเป็นข้าวหน้าเนื้อวากิวสูตรพิเศษของทางร้านอันนี้เป็น smoked pork belly ก็คือเป็นส่วนท้องหมูเนี่ยรมควันมาพร้อมกับขนมปังย่างเนยอันนี้ผมคัดมาแต่เมนูเด็ดๆมาให้นะบอกเลยว่ากลิ่นเนี่ยโคตรหอมเรามาเริ่มกันที่เซตพระเอกของเราเลยนี่อันนี้เป็นเซต เอ็กซ์ แอล เซตที่ผมว่าน่าจะคุ้มที่สุดแล้วเพราะว่าเราได้กินทุกอย่างเลยเรามาเริ่มที่ไก่ก่อนแล้วกันอันนี้เป็นไก่ลมควันนานหกชั่วโมงนะครับผมขออนุญาตใช้มือนะครับเนื้อไก่เนี่ยจะเป็นน่องติดสะโพกนะ โอ้โหกลิ่นลมควันหอมมากคือใครที่เป็นสาย smoke เนี่ยน่าจะชอบนะทุกคนอ่ะผมขอชิมก่อนนะ อือหือไก่นุ่มมากเปื่อยมากแล้วกลิ่นหอมเตะจมูกมากเลยทุกคน โอ้ยดีมาก อ๋อ อืมอยากให้ทุกคนได้มาลอง โคตรดีหลังจากไก่แล้วเรามาหมูดูบ้างเป็นซี่โครงหมูนะครับผมมาเป็นแบบอย่างนี้เลยนี่คือถ้าใครใส่ smoke เนี่ยแบบผมเนี่ยจะ love มากทุกคนเพราะว่าผมมาชอบ smoke มากโอ้เสน่ห์ของ smoke เขาจะมีความกลิ่นไม้กลิ่นไม่ไหม้หอมหอมเตะจมูกยังไม่ได้กินกลิ่นก็ลอยตลบอวนแล้วอะ อืมอืมซี่โครงดีเลยนุ่มและหอมและซอสด้านบนที่เขาทานเนี่ยจะเป็นแนวแนวแบบบาร์บีคิว อืมลมควันแปดชั่วโมง โห อืม คนนึกภาพรสชาติไม่ออกเนี่ยรสชาติก็จะเป็นเหมือนเรากินซี่โครงย่างปกติแต่ตัวซี่โครงเขาจะมีความเปื่อยนุ่มมากๆเนื้อเนี่ยจะเป็นเนื้อละเอียดละเอียดนุ่มๆเปื่อยๆหอมๆทุกคำที่เรากินไปมันจะมีกลิ่นกลิ่นไม้อะไรสักอย่างอะลอยอยู่ในจมูกลอยอยู่ในปากตลอดจะเป็นกลิ่น smoke หอมตลบอบอวนตลอดอุ๊ย โคตรดีว่ะซี่โครงทีเด็ดทุกคนใครมาต้องสั่งนะซี่โครง <laughs> หมดแล้วหมดเกลี้ยงเลยเลย <laughs> พระเอกที่ทำให้ผมเนี่ยได้มาร้านก็คือเนื้อแองกัส brisket ผมหยิบให้ดูนะนี่ นี่คือเนื้อแองกัส brisket ที่รมควันนานมากกว่า สิบสี่ ชั่วโมงหูยมันเปื่อยหมดแล้วอะเสน่ห์ของเขาเนี่ยด้านบนเนี่ยเขาจะมีสมุนไพรแล้วเขารมควันแล้วมันจะมีความดำๆนี่ไม่ใช่ไหมนะนี่มันคือสมุนไพรที่เขาใส่นะตอนรมควันเรายังไงดีเราจะฉีกเราจะดึงกินเลยโอ้ยทุกคน ดูความเปื่อย แทบแทบจะหลุดแล้วอะเนี่ยโดนแรงโน้มถ่วงของโลกอะอุ้ยขาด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 โอ้ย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 โอ้ดูดิ อืม อร่อยมากเนื้อนุ่มมากแล้วหอมมากคือความ smoke ไม่ต้องพูดถึงทุกคำอ่ะมันมีกลิ่น smoke ใช่ป่ะแต่เนื้อสัมผัสของตัวเนื้อมันนุ่มมันเปื่อยแล้วมันหอมเนื้อมากคำว่าหอมเนื้อมันคือแบบเรานั่งกินแล้ววัวเดินข้างๆตรงเนี้ยอร่อยมากแล้วมันเปื่อยแบบสะใจมากเลยแล้วเขามีซอสมาให้น่าจะเป็นมัสตาร์ดกับซอสบาร์บีคิวอ่ะผมขออนุญาตเอาเนื้อจุ่มซอสนะ มันน่าจะเข้ากันว่ะ นี่ น่าจะเป็นสูตรลับของทางร้านเขานี่แหละ อืมเนื้อกับมัสตาร์ดเข้ากันมากอีกคำเป็นซอสบาร์บีคิว นี่ อู้ซอสบาร์บีคิวอุ้ยอร่อยด้วยเป็นซอสตัวเดียวที่ทาซี่โครงแจกกินกับเนื้อก็อร่อยเหมือนกันอุ้ยอยากให้ได้มาลองนะผมบอกเลยว่าตัวเนื้อโคตรดีนี่ในเซตเขาว่าทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งทุกคนนี่เป็นขนมปังย่างเนยซึ่งตัวขนมปังเนี่ยเขาจะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเกรียมทั้งสองด้านเว้ย บะ นี่วิธีการกินทุกคนผมจะเอาเนื้อเนี่ยใส่แล้วก็ราดซอสบาร์บีคิวนี่ อืม โอ้โห ตัวขนมปังเขาทำได้ดีมากเลยนะกรอบนอกนุ่มในของแท้กรอบทุกด้านสี่ด้านเนี่ยกรอบหมดเลยข้างในนุ่มแล้วมันกินกับเนื้อมันเข้ากันด้วย เนี่ย ขนมปังนี้สิบก้อนก็ได้ ฉ่ำเนยมาก กินกับเนื้อโคตรเข้ากันเลยอ่ะเราลองกินเครื่องเคียงดูบ้างทุกคนนี่นี่ถั่วอบเนื้อรมควันดูบ้างนี่เอ้ยมันเป็นแบบเมนูประเทศไหนอะผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะแต่กลิ่นมันหอมมากเลยพอตักขึ้นมา อืมถั่วได้ความมันๆนุ่มๆแล้วก็หอมเนื้อจะบอกว่าซุปก็ไม่เชิงแต่มันได้ความมันๆของถั่ว หุยอร่อยวะแค่ side dish ก็อร่อยแล้วอะนี่ถ้าใครเลี่ยนๆนะเขาก็จะมีแตงกวากับหอมแดงดอง ลองชิมดูอันนี้เอาไว้ตัดเลี่ยน อืมเขาจะดองแบบอ่อนๆไม่ได้เปรี้ยวมากคือ feel ตอนแรกผมนึกว่าเหมือนแตงกวาดองเอาไว้ใส่เบอร์เกอร์ไม่ใช่ไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้นเขาจะเป็นดองแบบรสชาติอ่อนๆเอาไว้กินตัดเลี่ยนได้ดีมากหอมหอม กินแบบเคี้ยวแบบกรอบๆเลย อืมนี่ดีกว่าสลัดโยเกิร์ตข้าวโพด นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ เฮ้ยอันนี้มันจะเป็น feel แบบว่าสลัดที่เขาใส่พริกหวานมันจะได้กลิ่นของพริกอะมาแล้วก็ได้กลิ่นหวานๆของสลัดกับข้าวโพดเออ feel feel ดีนะ อืม เออว่ะกลิ่นพริกหวานหอมดีมามาเบอร์เกอร์กันบ้างดีกว่าอันนี้ผมให้เป็นพระเอกอันนี้เป็นนางเอกแล้วกันนี่เป็นเบอร์เกอร์ไก่รมควันนะครับผมน่ากินมากแล้วเมนูนี้ขายดีมากทุกคนในระหว่างที่เราถ่ายกันอยู่เนี่ยคนสั่งเยอะมากข้างในเขาจะมีเนื้อไก่รมควันมีชีสแล้วก็มีผักต่างๆนะนี่ ดูดิน่ากินจัดเลยนะ เรายังไงวะเนี่ย อืมตัวขนมปังอร่อยมากเลยตัวโดขนมปังเขาจะมีความแน่นๆหอมๆด้วยเอามากินกับไก่ smoke โคตรอร่อย อืมดูความฉ่ำเลย เป็นเบอร์เกอร์ไก่ที่โคตรฟินเลยทุกคนคือผมมันเป็นสาย smoke อยู่แล้วไงผมสายแบบควันๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะชอบมากอะแล้วมัน love เลยอะ อืม อืมเซตนี้เขามีเฟรนช์ฟรายมีอะไรมาให้อยู่นะเฟรนช์ฟรายจุ่มซอส ทำด้วยเบอร์เกอร์ อืมโอ้ย เซตเด็กอ้วนมาที่เมนูข้าวบ้างเผื่อบางคนโหยหาคาร์โบไฮเดรตอยากได้ข้าวนี่นี่เป็นเมนูเนื้อวากิวสูตรพิเศษของทางร้านด้านล่างเขามีซอสอะไรด้วยไม่รู้ต้องลองชิมดูนะ ไป อืมเนื้อวากิวอร่อยมากหอมมากแล้วมันนุ่มมันเปื่อยมันละลายไปเลยเหมือนเนื้อตุ๋นนะทุกคนแล้วมันมีความหอมแต่อันนี้มันจะไม่ได้มีกลิ่น smoke นะอันนี้เป็นแนวแบบเนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋นเออแล้วตัวซอสสีเหลืองๆที่เขาใส่อ่ะ creamy แล้วแบบว่ากินเข้ากับเนื้อมากเลยมันครีมครีมหอมหอมละมุนละมุน อืมส่วนตัวข้าวเนี่ยเขาใช้ข้าวญี่ปุ่นเป็นเม็ดกลมๆเลยนะเฮ้ยเมนูนี้ดีอูดีทุกอย่างเลยวะ อืมอ่าลองกินดู
อันไหนอย่างแรกดี
โอ้โหเอาพวก smoke ก่อนเลยพวกแก๊ง
โอ้
smoke ทั้งหลายเนื้อเนื้อ
แต่กลิ่นหอมมากเลยนะ
กลิ่นหอมมาก
หอมตั้งแต่ตอนที่เขาแบบทำเสร็จแล้วก็วางอ่ะหอมมาก
เสน่ห์ ใช่ เสน่ห์ของ smoke
อือหือ
เนื้อ brisket Angus smoke ด้วยไม้อะไรก็ไม่รู้แหละ สิบสี่ ชั่วโมง
แทบไม่ต้องเคี้ยวเลย
เออจริง
เอาลิ้นแบบ <laughs> ดุนดุนหาย
แตะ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 มันก็จะละลายละ
หายเลย
เออในระหว่างนี้อันนี้ยังไม่ได้กินเลย นี่คือท้องหมูรมควัน ในระหว่างที่เราถ่ายรีวิวอยู่อะเราถ่ายมันเป็นโซน food court ของ Emquartier ใช่ไหม
ใช่
คนเดินผ่านไปผ่านมามองเราตลอด
แล้วบางคนมองมองเราก็สั่งตามเนี่ยนะ
ใช่แล้วก็มีมาสั่งตามด้วย
อร่อยมาก
อืมนั่นเป็นหมูที่โคตรดีเลย
อ้าวแล้วเขาให้กินกับขนมปังไม่กินขนมปังเหรอ
อยากกินมาปากก่อนไง
คือไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าแบบอร่อยอ่ะ
ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้อยากให้มาลองด้วยตัวเอง
และสำหรับใครที่สนใจร้าน SMOKED JOINT by เชฟแพมครับ สาขานี้อยู่ Emquartier ชั้น B และผมจะแจกโค้ดลับสุดคุ้มครับ เพียงแค่ไปหน้าสาขาแล้วบอกว่ามาจากคลิปเพลินพุงก็รับเมนู side dish ฟรีไปเลย ตั้งแต่วันนี้ครับ ไปจนถึงสิ้นเดือนกันยา สามารถใช้โค้ดลับนี้ได้ที่สาขาพารากอนและ Emquartier นะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แท็กพ่อแท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กน้อง แล้วคลิปหน้าจะพาไปกินอะไรฝากกดติดตามไปด้วยสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ